เริ่มเริ่มต้นด้วยตรงนี้ก่อนแล้วกัน ธนาคารกลางที่ใหญ่ที่สุดในโลกปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคือเฟดครับ ตอนนี้ยัง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือทางฝั่งยุโรป อี ซี บี บี โอ อี นะครับ อี ซี บี สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ บี โอ อี ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เบสิกเลย เงิน นะฮะมันนี่นะฮะ ไหลเข้าจาก ดอกเบี้ยต่ำไปดอกเบี้ยสูงครับแค่นี้เองครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยมีแค่นี้เอง ถ้าใครจำได้ใครที่ติดตามช่วงประมาณสักต้นปี โอ้โห ผมเองก็ด้วยแหละก็คิดว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ย หลายครั้งหน่อย คือณตอนนี้ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะฮะ ครึ่งปีแล้วนะฮะ จนจนจนคือ เวลาเปรียบเทียบกันอ่ะผม มันปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าเราควรเปรียบเทียบระหว่างสหรัฐและก็ยุโรปเพราะมันใหญ่ โบมันไหล สองฝั่งเนี่ยฮะ อี ซี บี บี โอ อี เอส เอ็น บี เอส เอ็น บี คือสวิตครับ บี โอ อี อังกฤษ อี ซี บี ก็คือยุโรปโดยภาพรวม นะฮะ ประเด็นก็คือว่า
เปิดบัญชีกันหรือยังจ๊ะ เปิดบัญชีกันหรือยังเอ่ย เปิดบัญชีเล็กๆกับ CAF ไอ ซี น่ารักตะมุตะมิ มีพอร์ตกันหรือยังจ๊ะ เปิดวันนี้รับฟรี หนึ่งพัน บาทเลยนะ สอบถามรายละเอียดโทรมาเลย ศูนย์สอง หกหนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด หรือเว็บไซต์ ซี เอ เอฟ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วมาเปิดพอร์ตด้วยกันนะคะ
Classic ausiris Derivative Broker ที่เข้าใจคุณ